มีที่ดินต้องดูนะครับนี่คือวิธีการทำเงินจากที่ดินโดยใช้ 7-Eleven Model จะเป็นไงที่จะเล่าให้ฟังนะครับ อีกเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมและคุณอยู่ในช่อง Property Expert นะครับที่มาพูดคุยถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์การลงทุนไปด้วยกันครับวันนี้เนี่ยจะขอนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินครับเอาจริงเนี่ยตอนนี้ใครมีที่ดินก็ค่อนข้างปวดหัวนิดหนึ่งเนาะเนื่องจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอันใหม่เนี่ยนะครับก็สร้างความกังวลแล้วกันนะสำหรับคนหลายคนที่แบบมีที่ดินเก็บเอาไว้นะครับหลายคนก็รู้ที่ดินเนี่ยมันราคาขึ้นอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็ขึ้นอย่างเรื่อยๆเลยเนาะถือทิ้งไว้เนี่ยบางครั้งเฉลี่ย 10% ต่อปีก็มีมาให้เห็นแล้วครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เกิดการที่แบบว่าซื้อที่ดินเก็งกำไรกันซะเยอะถูกไหมครับแต่การซื้อที่ดินเก็งกำไรต้องยอมรับบางครั้งเนี่ยนะครับมันไม่ทำให้เกิดประโยชน์ครับเพราะว่าแหมคนอื่นจะทำธุรกิจอ่ะคุณมาซื้อที่ดินกักไว้บางครั้งมันก็ไม่เกิดผลผลิตทางด้านเศรษฐกิจอะไรเท่าไหร่นะครับนั้น ภาษีที่ดินตัวใหม่เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาครับมีทั้งเป็นบ้านหลังหลักบ้านหลังรองเกษตรกรรมแล้วก็เป็นพวกพาณิชยกรรมนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เป็นตัว pain point หนักๆของคนส่วนใหญ่เนี่ยคือภาษีที่ดินรกร้างนะครับแล้วก็ที่แบบไม่ใช่ประโยชน์ครับซึ่งตัวเลขขั้นบันไดเนี่ยถือว่าสูงมากเลยนะครับมีตั้งแต่ 0.3% เนี่ยนี่เป็นขั้นต่ำนะแล้วสูงสุดเนี่ย 0.7% นะครับแล้วต้องเพิ่มทุกๆ3ปีนั่นคือ 0.3% ทุก3ปีรวมแล้วไม่เกิน 3% นะครับหากมองจุดนี้ถือว่าอันตรายและน่ากลัวมากๆนะครับถ้าคุณมีที่ดินมูลค่า100ล้านเนี่ยนะครับคุณเสียที่ดินสูงสุด 3% เนี่ยเท่าไหร่ฮะปีละ3ล้านเลยนะครับซึ่งอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเพราะปกติที่ดินเนี่ยนะครับปล่อยเช่าอะไรก็จะได้ค่าเช่าที่ค่อนข้างน้อยเนาะมันไม่เหมือนกับพวกสร้างเป็นโรงแรมพัฒนาเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยจะได้มาจิ้นหรือค่าเช่าแต่อันเนี่ยค่อนข้างสูงครับแต่ที่ดินเนี่ยถือไว้เฉยๆเนี่ยอย่างมากก็ปล่อยเกษตรกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ได้ผลตอบแทนที่น้อยถ้าเทียบกับภาษีแค่นี้ยังไงก็ไม่ไหวครับด้วยมุมนี้ทำให้คนหลายคนเนี่ยนะครับเริ่มพิจารณาที่จะทำประโยชน์นะกับทรัพย์สินของตัวเองอย่างน้อยอะถ้าไม่ใช่เกษตรกรรมเนี่ยก็เป็นพาณิชย์ก็ได้หรือจะเป็นบ้านดีนะให้พอลดหย่อนภาษีได้บางครั้งเนี่ยนะครับสร้างบ้านเสียตังค์ก็จริงแต่ลดหย่อนภาษีได้เยอะแล้วมันก็น่าจะคุ้มกว่านะครับอย่างเช่นเกษตรกรรมเนี่ยครับมันเสียเพียงแค่ 0.01% เองครับโอ้โหเมื่อเทียบกับรกร้างเนี่ยถือว่าต่างกันเยอะนะครับหรือแม้กระทั่งบ้านหลังหลักทำเป็นบ้านหลังรองอะไรเงี้ยฮะมันก็ยังถือว่าถูกกว่าเยอะเลยครับซึ่งเนี่ยผมจะแนะนำโมเดลในการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์นะครับโดยใช้โมเดลของ 7-Eleven นั่นเองครับถ้าหากใครเคยศึกษาโมเดลอันนี้นะครับนั่นคือถ้าคุณมีที่ดินว่างเปล่าเนี่ยนะครับก็จะไปติดต่อนะครับให้ทางเซเว่นหรือทางแฟรนไชส์อื่นๆเนี่ยนะครับมาเช่าที่เนาะแล้วก็แบ่งรายได้กันนะครับบางครั้งคุณอยากได้ค่าเช่าอย่างเดียวก็ได้แบบโอเคค่าเช่าที่ดินอย่างเดียวก็มีนะครับหรือว่าคุณจะร่วมทุนเปิดแฟรนไชส์เลยก็ได้นะครับโดยโมเดลของเซเว่นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้คุณเลือกนะครับว่าคุณมีที่ดินหรือเปล่าถ้าไม่มีต้องทำยังไงบ้างนะครับเงินลงทุนเนี่ยประมาณ 1.4 ถึง 2.6 ล้านบาทนะครับเพื่อสร้างตัวร้านค้าถูกไหมครับส่วนผลตอบแทนเนี่ยก็จะมีแล้วต่อเดือนไปเลยก็มีนะครับ 27,000 บาทนะครับส่วนแบ่งรายได้ 54% กำไรขั้นบันได 20-30% นะครับระยะเวลา 6-10 ปีและก็มีเงินเชื่อสินเชื่อพิเศษให้ด้วยนะฮะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่จะพิจารณาที่ดินของคุณเข้าไปในโครงการกับเซเว่นเนี่ยมันไม่ง่ายสิครับเพราะว่าถ้าที่ดินของคุณอยู่ในหลืบในซอยโอ้โหทำไงเขาก็มันก็ขายไม่ได้ถูกไหมฮะมันต้องอยู่ในชุมชนในตลาดหรือ traffic คนแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยเวลาคิดถึงจะปล่อยเช่าที่ดินเนี่ยคิดถึงปล่อยให้เซเว่นก่อนแต่ว่าการที่จะดีลสำเร็จเนี่ยนะครับผลประโยชน์ลงตัวเนี่ยผมว่าก็ไม่ง่ายขนาดนั้นครับและอีกแบบนึงเนี่ยเวลาที่คนจะลงทุนที่ดินเนี่ยนะครับคุณจะลงทุนที่ดินแปลงใหญ่อย่างผมเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าลงที่ดินนะต้องซื้อแปลงใหญ่อยู่ขอบเมืองอยู่นอกเมืองเพราะอะไรครับเพราะว่าแปลงใหญ่ขอบเมืองนอกเมืองเนี่ยการทำกำไรเนี่ยมันทำได้เยอะกว่าเพราะหนึ่งคือราคามันไม่แพงมากถูกไหมแต่เมืองเนี่ยมันจะค่อยๆขยายออกไปขอบเมืองถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยพอมันเมืองขยายปุ๊บคนก็เลยชอบเก็งกำไรคือซื้อถูกแล้วมันมาแน่แปลงใหญ่ๆไปเลยราคาขึ้นคุ้มกว่าหลายเด้งเลยนะครับแต่พอซื้อแปลงใหญ่เนี่ยคุณคงไม่ได้เซเว่นเช่าถูกไหมที่ดินแปลง10ไร่อย่างเงี้ยเซเว่นจะไปเช่ายังไงนึกภาพใช่ไหมครับหรือแม้ทั้งแปลงคุณอยู่ในซอยลึกๆเนี่ยแปลงใหญ่เข้าซอยลึกๆเนี่ยจะให้เซเว่นเช่ามันก็คงไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันเกิด pain point ที่ว่าที่แปลงใหญ่ล่ะคุณจะหารายได้กับมันอย่างไรนะครับถ้าคุณปล่อยทิ้งไว้ก็เป็นที่ดินรกร้างจริงอยู่ราคามันขึ้นจริงอะแต่เจอภาษีที่ดินขั้นบันไดไปเรื่อยๆแล้วสูงสุดคือ 3% เนี่ยมันก็คงจะไม่ไหวถูกต้องไหมฮะดังนั้นคลิปนี้จะมาเล่าโมเดลหนึ่งให้ฟังนั่นคือโกดังให้เช่านั่นเองครับโมเดลคล้ายๆ 7-Eleven เลยครับซึ่งโมเดลนี้ผมได้มาจากพี่เฉลิมทองสุขนะครับผู้เป็นนักเขียนหนังสือขายดีอันนึงนะครับชื่อว่าสังหาพารวยด้วยธุรกิจให้เช่าแนวใหม่ครับผมได้คุยกับพี่เฉลิมนะแกเนี่ยเป็นคนสร้างโกดังกว่า100โครงการเลยนะครับและมีโกดังให้เช่ากว่าหลายที่เลยนะครับและมีโมเดลในการ co นะครับร่วมมือกับทางเจ้าของที่ดินเนี่ยปล่อยเช่าโกดังด้วยครับซึ่งข้อได้เปรียบหนึ่งของพี่เฉลิมเนี่ยครับคือแกเป็นเจ้าของวัสดุโรงงานวัสดุที่แบบผลิตเหล็กเส้นนำเข้าเองเนี่ยคือต้นทุนเขาค่อนข้างถูกมากๆครับนั้นเขาจึงสร้างโกดังเนี่ยได้ถูกกว่าเจ้าอื่นถึง 30% เลยนะครับผมจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟังนะครับซึ่งเป็นเคสในตำนานเหมือนกันเนาะของเรื่องโกดังให้เช่านะครับมันมีที่ดินแปลงหนึ่งครับที่อยู่ตรงเส้นแถวบางนาฮะตรงนี้คือเมกะบางนานะครับตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟนะฮะนี่คือทางหลวงพิเศษเลข9นะครับเบอร์9ครับซึ่งแปลงที่ดินเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้ครับตรงแถว ถนนเทพารักษ์นะฮะก็ลองซูมเข้าไปเลยครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีขนาดประมาณ7ไร่นะครับแล้วก็ต้องเข้าซอยไปด้วยเห็นไหมฮะนี่คือซอยเนาะเอาอันนี้ถนนเทพารักษ์ใช่ไหมครับเอาต้องเข้าซอยไปหน่อยนะครับแล้วก็เป็นข้างในของที่ดินมัน7ไร่นะครับคำถามคือว่าที่ดิน7ไร่อ่ะคุณจะปล่อยเซเว่นเช่าไหมอ่ะมันก็คงไม่ work ถูกไหมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้าไปในซอยด้วยอย่างเงี้ยทำเลมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับหน้าซอยนะครับจะเห็นว่าจากถนนเทพารักษ์เข้าไปในซอยเนี่ยนะครับคือค่อนข้างลึกเลยนะครับกว่าจะเจอ โกดังต่างๆที่พี่เฉลิมเนี่ยเข้าไปทำให้โครงการนี้ครับซึ่งโครงการทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมีประมาณอยู่ 25 โกดังเลยนะครับและค่าเช่าเนี่ยอยู่ที่เริ่มต้นที่ 12,000 ครับซึ่งประกาศให้เช่าโกดังเนี่ยครับอยู่ที่เรทเนี่ย 12,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นไซส์เริ่มต้นที่ 100 ตารางเมตรนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับและค่าก่อสร้างของไซส์นี้เนี่ยประมาณ 400,000 บาทนะครับลองคิดเล่นๆนะครับ 400,000 ปล่อยเช่าได้ 20,000 ปีหนึ่งก็ประมาณ 140,000 นะครับหรือประมาณ 3 ปีกว่าเนี่ยถึงจะคืนทุนครับโดยคนสร้างรายได้คืออย่างนี้ครับพอทำโกดังใช่ไหมครับเจ้าของที่ดินเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือมีที่เปล่าๆพี่เฉลิมแกก็จะไปเข้าสร้างโกดังนะครับโดยใช้วัสดุของตัวเองและที่ต้นทุนการก่อสร้างเนี่ยราคาถูกเนี่ยนะครับแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับค่าเช่าเนี่ยประมาณ 10-25% ให้กับเจ้าของที่ดินครับซึ่งทางโครงการนี้นะครับ Happy Real Estate 2เนี่ยโกดังให้เช่าเทพารักษ์เนี่ยนะครับ7ไร่เนี่ยนะฮะทางเจ้าของที่ดินเนี่ยได้เงินค่าเช่าที่ดินอย่างเดียวนะไปเลยนะครับ 210,000 บาทครับต่อเดือนนะฮะอันนี้เป็นการแบ่งเงินกันนะเพราะว่าพี่เฉลิมเนี่ยนะครับเขาทำโกดังถูกไหมแล้วก็เก็บค่าเช่าคือเขาต้องจ่ายเงินสร้างโกดังไงซึ่งค่าเช่าโครงการนี้นะครับได้ทั้งหมด 700,000 บาทนะฮะ 700,000 บาทนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของพี่เฉลิมผู้สร้างโกดังนะครับแล้วแบ่งเจ้าของที่ดิน 210,000 บาทครับซึ่งนี่ก็เป็นบทที่ค่อนข้าง win-win นะครับเพราะปล่อยที่ดินไว้ร้างๆเนี่ยก็เห็นไหมเสียประโยชน์แล้วก็เสียภาษีไปเปล่าๆปิ๊ดๆแต่พองี้ปุ๊บเฮ้ยเจ้าของที่รู้สึกว่าเอ้าได้ตังค์ดีนี่ว่าเขาก็เลยขอซื้อโกดังคืนจากพี่เฉลิมครับคือจากที่มีอยู่ 25 โครงการโกดังเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเจ้าของเรือเจ้าของที่ดินเนี่ยนะครับซื้อโกดังคืนกลับไป 20 โกดังแล้วครับเพราะว่าอะไรครับอ๋อถ้าเขาซื้อโกดังปุ๊บเขาได้ค่าเช่าเต็มๆเลยอย่าง 700,000 บาทที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยเต็มๆเลยถูกไหมฮะซึ่งถ้ามองโมเดลคร่าวๆเนี่ยนะครับถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องราคาที่ดินนะฮะก็คือประมาณ 3-4 ปีคืนทุนครับดูผลตอบแทนประมาณ 25% นั่นเองนะแต่ว่ามันก็ต้องดูเยอะอยู่แล้วแหละครับ 25% เพราะอะไรครับก็ไม่ได้คิดต้นทุนที่ดินไงถ้าคิดต้นทุนที่ดินอาจจะลดลงไปอาจจะเหลือ 10% ได้ครับแต่พอมันเป็นโมเดลนี้เนี่ยมันก็ทำให้แบ่งความเสี่ยงกันไปนะครับหนึ่งก็คือคนที่เป็น developer เนี่ยอย่างทางพี่เฉลิมเนี่ยนะครับคนทำโกดังเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องซื้อที่ดินก่อนไม่ต้องไปไล่ราคาที่ดินเพราะว่าครับที่ดินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลกหนึ่งคือสภาพคล่องมันต่ำบางคนเนี่ยเขารู้แหละว่าถือที่ดินไปมันก็ราคาขึ้นเขาก็เลยไม่อยากขายแต่ถ้าเขาจะขายเขาจะขายราคาค่อนข้างแพงทำให้คนที่จะไปลงทุนเนี่ยหนึ่งคือที่ดินแกลงทุนซื้อแพงแล้วไงบางครั้งเนี่ยจะทำโกดังเนี่ยความรู้ก็ไม่ค่อยมีถูกไหมต้องสร้างใหม่หมดเลยบางครั้งต้นทุนก็สูงนะครับแต่ถ้ามันเกิดการ synergy ร่วมมือกันได้ล่ะเจ้าของที่ดินเองนะแทนที่เขาจะปล่อยที่ดินเปล่าๆถูกไหมแล้วเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการก่อสร้างโรงงานอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยมาทำสร้างดีลกันนะครับคุณก็ไม่ต้องทำอะไรเลยมีที่เปล่าๆมีคนมาสร้างโรงงานให้แล้วแบ่งค่าเช่ากันมันก็ไม่เลวนะครับเพราะว่าอย่างทาง จะคนทำโรงงานอยู่เนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องของตลาดทำโรงงานโกดังอย่างเงี้ยครับ มันง่ายกว่าที่จะทำเองครับ ในมุมของเจ้าของที่ดินเนี่ยหนึ่งคือคุณก็ไม่ต้องเสียภาษี rate ที่แบบที่ดินรกร้างที่มันแพงมากนะครับโอเคแต่คุณเสียภาษีอยู่นะเสียภาษีใน rate ของพาณิชยกรรมแต่มันก็ยังถูกกว่ามากและได้รับค่าเช่ากลับมาด้วยครับและถ้ามันไปได้ดีเนี่ยนะครับมันก็สามารถซื้อโกดังคืนเป็นของคุณได้รับค่าเช่าเต็มๆคือหมายว่ามันลดความเสี่ยงเยอะๆแทนที่คุณต้องไปลงทุนเองทั้งหมดสร้างโกดังเองหาคนเช่าเองถ้ามันแป๊กโอ้โหเสียเยอะแต่วันนี้วิธีเปล่าๆไม่มีจะเสียถูกไหมมีคนมาทำให้คุณทำดีซื้อได้ทำไม่ดี เขาเจ๊งก็เจ๊งไปคุณก็ไม่ได้ลงทุนไงมันก็เลยแบบแบ่งรับความเสี่ยงคนละครึ่งแล้วก็แบ่งรายได้กันคนละครึ่งประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของพี่เฉลิมเนี่ยที่เป็น developer เนี่ยก็มีข้อดีครับเพราะว่าเขาเนี่ยขายวัสดุอยู่แล้วสร้างรับเหมาโกดังทำบ้านน็อกดาวน์ถ้าใครไม่รู้ดูคลิปเก่านะคือแกทำเยอะมากมีโรงงานผลิตเหล็กผลิตเมทัลชีตอะไรพวกนี้ดังนั้นเนี่ยการที่เขาได้สร้างโกดังเนี่ยนะครับคือเขาใช้วัสดุของเขามาทำได้ก็เหมือนการขายโครงการนั่นแหละแต่แทนที่จะขายโครงการเฉยๆเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่น่าดึงดูดไงแต่ถ้าขายโครงการให้ปุ๊บหาคนเช่าให้ด้วยปุ๊บทำรายได้ปุ๊บมันก็เหลือเป็นโมเดลใหม่เกิดขึ้นมาครับอันนี้ผมถึงมองว่าเป็นโมเดลคล้ายๆ 7-Eleven เลยครับที่แบบว่าคนที่เป็น developer เนี่ยมีทั้ง know how มีทั้งโมเดลการหารายได้คนลงทุนก็มีแค่ที่ดินอย่างเดียวมาปะกันมาจอยกันก็เกิดมูลค่าที่เกิดขึ้นที่แบบเฮ้ย win-win ทุกฝ่ายครับสุดท้ายก็มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่านะครับว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับถ้าคุณมีที่ดินเปล่าเนี่ยคุณโดนภาษี สิ่งรกร้างกันเยอะนะครับแล้วครั้งที่ดินแปลงใหญ่เนี่ยมันจะพัฒนาเป็นโมเดลธุรกิจอื่นๆเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะครับต้องลงทุนเองอ่ะใช้โน้ตฮาวเองบางครั้งเสี่ยงไงเราไม่เคยทำโกดังเราไม่เคยทำ warehouse ขายของหรือทำที่จอดรถแต่เราไม่เคยทำบางครั้งก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันทำตลาดอย่างเงี้ยเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยมีคนคนหนึ่งเนี่ยมาลงทุนให้คุณเลยมาก่อสร้างคุณแบ่งตังกันถ้าเขาทำเจ๊งก็เจ๊งไปก็ยังมีที่ดินอยู่ได้ค่าเช่ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะเป็นบทที่มันโอเคกว่าครับซึ่งผมมันยอมรับนะว่าที่ดินเนี่ยถือเฉยๆก็ยังเติบโตครับแต่ถ้ามีค่าภาษีด้วยเนี่ยบางครั้งเหนื่อยนะครับนั้นถ้าเรามีทางเลือกบางคนเลือกได้ก็ 7-Eleven ไปเลยคุณ happy นี่ถูกไหมฮะบางคนเลือกไม่ได้เนี่ยอาจจะลองดูโมเดลโกดังให้เช่าก็ได้ครับเพราะว่าต่อให้คุณอยู่ในซอยลึกๆหลืบๆที่ดินแปลงใหญ่อยู่ขอบนอกเมืองเนี่ยเพราะว่าพวกนี้ราคาขึ้นดีเนี่ยยังสามารถทำกำไรได้แต่ละเดือนละเดือนไปได้ด้วยและถ้าที่ราคาขึ้นโอ้อันนี้ทั้งขึ้นทั้งล่องครับในมุมของ developer เองเขาก็คุ้มครับหนึ่งคือเขาไม่ต้องไปไล่ซื้อที่ดินราคาแพงที่แบบคนไม่อยากจะปล่อยเนี่ยไม่ต้องไปรับซื้อของร้อนนะครับที่ดินก็มีอยู่แล้วนะครับโกดังของวัสดุก่อสร้างก็มีอยู่แล้วหนึ่งคือได้ขายวัสดุด้วยได้ทำโครงการขายด้วยและไม่พอครับยังหารายได้จากค่าเช่าระหว่างถือได้ด้วยครับและหากมองในมุมของคนเช่าเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยไม่ได้แคร์เรื่องของ วัสดุต้องสุดยอดใหม่เอี่ยมสวยงามอะไรขนาดนั้นคือโกดังครับโกดังอ่ะคือขอที่มีที่เก็บของทุกอย่างแข็งแรงเนี่ยโอเคแล้วนะครับนั้นหากมองในมุมของ developer เนี่ยที่สามารถใช้วัสดุของตัวเองได้เนี่ยครับมา remix reuse recycle หมุนเวียนกันได้เนี่ยโดยที่ความแข็งแรงยังเหมือนเดิมเนี่ยนะครับแต่ว่าอาจจะแหมไม่ได้ใหม่เอี่ยมไงสียังอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่แต่ว่าต้นทุนเนี่ยมันถูกลงกว่า 30% เลยครับพอต้นทุนถูกปุ๊บก็ทำให้ราคาค่าเช่าเนี่ยถูกด้วยก็เลยมีสามารถในการแข่งขัน ดึงดูดผู้เช่าได้ดีนะครับนี่คือโมเดลที่แบบ synergy แล้วก็อยากจะมานำเสนอมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับก็ว่าคุณได้รับความรู้ได้ประโยชน์มุมมองการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert ด้วยนะครับเหมือนเดิมช่องนี้ครับไม่เอาใจใครแต่เอาใจคุณนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ